ครับผมสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวไก่โคโรพาเลาะ สิพาพี่น้องเลาะไปเก็บเห็ดครับยายไผ่ว่าอยากขี่เรือ
สวัสดีจ้า
อยากขี่เรือไปหาเก็บเห็ด
ขี่เรือลอด ว่ายน้ำก่อน ว่าอยากไปเบิ่งดงเบิ่งป่าอยากไปเบิ่งเห็ดเบิ่งหน่อไม้
น้ำท่วมครับพี่น้องน้ำท่วมไปเบิ่งเห็ดอยู่ฝั่งทางคุณครับคุณ สิขี่เรือไปครับเรือขึ้นมานี่แล้วสิขี่เรือข้ามไปดง ยังถ่าติดตามกันเบิ่งครับว่ามันสิมีเห็ดบ่บ่าวไก่ก็บ่รับประกันเนาะพี่น้องว่าสิมีเห็ดบ่มื้อนี้
อันนั้นที่ว่าเอาเสียงหน่อย
จังถ่าติดตามรับชมเบิ่งครับ มีบ่มีก็จังถ่าเบิ่งครับพี่น้องว่าเฮาสิได้เฮ็ดบ่มื้อนี้บ่าวเตอร์ก็มาครับบ่าวเตอร์เพิ่นมายิงปลาครับพี่น้องบ่าวไก่ครับยายไผ่เสียบักกะแลงก็สิไปหา เฮ็ดถ่าบ่าวเตอร์ก็สิยิงปลาถ่าอ่ะจังไดจังถ่ารับชมกันครับ กลางน้ำครับพี่น้อง เป้าไม้กระดงทั้งนาพุ่นครับ น้ำท่วมป่าครับ ท่วมไปเบิ่งเห็ดปัญหาเขาเจ้าบ่เก็บหามันมีพี่น้องผม ครับผมมาฮอดแล้วครับเขาไปได้ดงแล้วครับ ยายไผ่เขาเลาะแล้วครับพี่น้อง เนี่ยจังได้ยังถ่าที่ตามรับชมเบิ่งครับว่าเฮาสิได้เฮ็ดบ่ สิมีเกิดให้เฮาบ่ หาเก็บเห็ดขาวครับพี่น้อง แต่ว่ายายไพเพิ่นว่ามาเบิ่งเห็ดตาโล่ว่าซั่น มันสิเกิดบ่ บ่าวไก่ว่ามันเซาเกิดแล้ว จั่งใดก็จั่งถ้าติดตามรับชมเบิ่งครับ ครับผม เข้ามานี่พ้อเห็ดตาโล่แล้วครับ ยายไพว่าอยู่นี่ครับว่าซั่น ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ นั่น นี่ครับ อยู่นำเพิ่นนี่ครับ นี่ มันจะชอบเกิดมานำแบบนี้ครับ ใส่อีก นี่พี่น้อง นี่ เกิดที่นี่ครับพี่น้อง
เก็บเอากันเลยพี่น้อง
พอแต่เข้ามา พอแต่เห็นสองดอกกับดอกเฒ่าครับ มันเฒ่าพี่น้อง นี่ครับ ดอกเฒ่ามันสิเป็นแนวนี้ครับพี่น้องผม เฒ่า เฒ่าแล้ว เหลือแต่ขามัน ขามันแนวนั้นก็กินได้อยู่นะ ยายไพว่า นี่ครับ ได้ละ นี่ครับ โอ้ แดด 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 อ่ะ เดี๋ยวให้ยายไพเลาะเบิ่งแถวนี้อีกก่อนครับ หึ นี่ดอกนึงครับพี่น้อง โอ้ ดอกนี่ สองพุ่น สามพุ่น สามพุ่นพี่น้องพุ่น เห็ดตาโล่บาดนี่
โอ้โห เด้อพี่น้อง
แซ่บครับ มันเป็นคือวุ้นครับพี่น้อง
มันเป็น มันแก่ มันเป็นข้อยขึ้นล่ะ
เป็นคือวุ้นเลย
ขึ้นนะ
แซ่บครับ กินเอาเฮ็ดใส่ป่น ดอกหนุ่มๆ มันเฮ็ดเป็นของหวานก็ได้ครับ นี่พี่น้องดอกนึง มานี่เห็นอีกดอกนึง
อันนี้มันออกมา มันจังบ่
พี่ดอกนึง ดอกนึงขึ้นอยู่ติดใหม่
โอ้ย คือเลิกแท้เนาะ เปิดดมนี่ ขูดออกพี่น้อง มันจังบ่ล้างยาก
นี่ นี่อีกดอกนึงครับพี่น้อง นั่น ว่าสิบ่มี มีอยู่ครับ พอได้เก็บอยู่ หาได้เก็บหาเคลียร์อยู่แถวนี้สิพอได้อยู่จักพี่น้อง แต่ว่ามันก็อยากเฒ่าแน่ครับ เฒ่าแน่อยู่ บ่ทันได้เห็นหมู่ใหญ่ครับ จั่งถ้าติดตามเบิ่งอีกครับ นี่ครับ
เกิดก็มีพี่น้อง
ดอกนี้ยังหนุ่มๆ อยู่ครับ น้อยๆ มันจะสิเกิดเนาะ
มันก็สิเกิด มันจังล้างง่าย เก็บออกไปนั่นมันจังบ่ปนกัน ใส่
พี่ดอกหนึ่งอยู่ไหนพี่ มันซื่อๆ น่ะ เห็นบ่ อยู่ในต่ำๆ ครับ มันก็เกิดอยู่จังซี่แหละครับพี่น้องผม เกิดอยู่แปะดินจังซี่แหละ เห็ดตาโล่ ยายไพเห็นอีกแล้วครับพี่น้อง ว่าดอกเฒ่ามันว่าซั่น มันต้องมีดอกเฒ่า มันก็ต้องมีดอกหนุ่ม ต้องแกมกันไป <laughs> กลางโน่น
ไปมาสิเห็น ไปไปไปกับนี่ก็ต้องไปไกลๆนะ สองดอกเด้อพี่น้อง
ครับ ดอกนึง นี่ครับ
เป็นหุ่นเลยพี่น้องเอ้ย เห็นห่างๆ พี่น้อง เห็นห่างๆ เห็นห่างๆ หาไปเรื่อยนะคะ ออม
ดอกใหญ่ๆ ดีพี่น้อง
ดอกนี้งามอยู่พี่น้อง
หาเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ ป่าเกิดเป็นดง ดงฮกครับ ดงใหญ่ แต่ป่าแต่ดง มีแต่เสียงนกเสียงธรรมชาติฮ้องครับพี่น้อง ยายไพเห็นอีกแล้วครับพี่น้อง ยายไพเห็นอีกแล้ว สองดอกแล้ววะ
สองดอก สองดอกฝาแฝดพี่น้อง ตัดขามันพร้อม ขี้ดินดอกนั้นจะล้างมา
มีแต่เสียงยุงครับ
พุ่นน่ะ พุ่มยามเป็นดอกพี่น้อง มันก็เอาขี้กะเหล่มันออก
มันเฒ่าแล้วนะครับพี่น้อง
เอาอันฝุ่นๆ มันออก
โอ้ พี่ดอกนึง นุ่มๆ ดอกนี่ไง พี่ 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 พี่
ฝุ่นๆ มันออกพี่น้อง
นี่ครับ โอ้ ดอกนี่
โอ้ ดอกมันงามแท้ ใส่ก็สิปะเฒ่าแล้วล่ะ
เป็นบุญเลยครับพี่น้อง เป็นบุญ ผม
นี่
ธรรมชาติสร้างสรรค์ มาเด้อพี่น้อง มาหาเก็บเห็ดตะโล่นำบ่าวไก่ ยายไพครับ หาเก็บไปก้อยกินพี่น้อง ก้อยกะแซ่บ ต้มกะแซ่บ คันดอกหนุ่มๆ หน่อยๆ มันเพิ่นเฮ็ดอันนั้นกินพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดของหวานครับ ไปหาเราอีกครับ เห็ดดินดอกนึงครับพี่น้อง มานี่เห็นเห็ดดินดอกนึง เห็ดขาวครับ เห็ดกะแป้งครับ ดอกนึงครับ เห็ดกะแป้ง ออกมานี่เห็นดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดก็บ่ค่อยหลายครับพี่น้อง บ่ออก เห็ดบ่ค่อยออกครับมื้อนี้ ยายไพก็ได้ยินแต่ฟังเสียงหักหน่อไม้ไล่คืออวดเอียดอวดเอียดอยู่ครับพี่น้อง ป่าครึมๆ ในดง พุ้นครับ ยายไพย่างล้มๆ ไปพุ้นนะพี่น้อง ไปครับ ติดตามเข้าไปครับ ต้นนี้ยังนี่ว่าใบด่างงามครับพี่น้อง ธรรมชาติมันสร้างมาครับ มีผู้เดียวใบด่าง แบบงามครับ ครับผมพี่น้อง มื้อนี้เลาะป่าเมื่อยซื่อครับพี่น้อง บ่มีแนวใด บ่าวเตอร์ก็ลุย เอ้า เจ้าแม่สีนิลแนวใดวะ โอ้ เจ้าแม่สีนิลเนี่ยมาแบบห่าวพี่น้อง มันมาอีกแล้ว มันไปอีกแล้ว เจ้าแม่สีนิล บ่าวเตอร์ได้หยังบ่าวเตอร์ บ่ได้หยัง มีแต่เจ้าแม่สีนิล ยายไพก็บ่ได้พี่น้องผม บ่ได้ ได้เห็ดตะโลอัน
บ่พอ 10 ดอก
10 กว่าดอก นี่เด้พี่น้อง รายได้
มันเศร้าเกิดพี่น้องเอ้ย สรุปแล้ว ครับ ได้ซ้ำนี่ล่ะ พี่ตาลีตนเจ้าของ บุกป่า
ได้หน่อไม้ไปแกงพอแต่แล้วแลง แล้วเที่ยงแล้วเพล บ่าวเตอร์ก็บ่ได้ยิงหยังพอแนวบ่ โอ้ มีเห็นหยังอยู่บ่
บ่เห็น
บ่เห็นหยัง โอ้ มีแต่แนวอึดๆ แถวบาดนี่
แต่แนวอึดแท้เนาะ ไล่สามเต่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ลีตนผู้ขาบ่น้อ
มีแต่เจ้าแม่สีนิลอยู่นี่ เจ้าแม่สีนิลก็จักมันไล่อีหยังกุบถีบอยู่
ไปหาเบิดมื้อได้เท่านี้ละ อีตนนี่เด้อ
ครับผมพี่น้อง
ไล่สด
สำหรับคลิปนี้ก็
ได้หลายพอโล
ฝากพี่ฝากน้องไว้นำเด้อครับ มาพอได้กินนะครับ
น้อยๆ นี่ล่ะ
สิพากันอวยออกเมือก่อนดอกพี่น้อง ฮ้อนเอาล่ะ บ่าวเตอร์ก็บ่ได้หยัง บ่าวไก่กับยายไพก็บ่ได้ เลาะอ้อมดงอยู่ครับพี่น้อง มีแต่น้ำลัดทาง บาดก็สิได้ขี่เรือคือเก่าแล้วครับพี่น้อง หลบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายๆ เด้อครับ ที่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่ บ่าวทีม บ่าวเตอร์ ตลอดมานะครับ ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงสุขุสุขคนเด้อครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ ให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮงเด้อ